สวัสดีครับ ผมบก.วิเชษฐ์นะครับ จากนิตยสารนักเลงรถภาคเหนือนะครับ วันนี้ผมมากับนี่ครับ Mitsubishi Pajero ใหม่นะครับโฉม 2017 นี้นะครับ กับบริษัท มิตซูแสงชัยนะครับมิตซูแสงชัยนะครับ ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ วันนี้เรา จะนำคันนี้นะฮะ ขึ้น ม่อนล้านพร้าว โดยขึ้นทางป่าไหนนะครับ วันนี้บิ๊กบอสนะครับ เฮียปุ่น ก็มา survey นะครับด้วยตัวเองเลยนะครับนี่นะครับ อันนี้ก็คือภาพรวมนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ อ่าง เก็บน้ำแม่โกนนะครับ ซึ่งเป็นจุดแรกนะครับ ที่เราจะแวะพัก และชมวิวในวันนี้นะครับ นี่ก็ ฟ้าหลังฝนนี่จะสวยนะครับ เราไม่กลัวครับวันนี้เรามากับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ซึ่งมีระบบ ไคลแม็กคือ ss4 เวอร์ชัน2 นะครับ 4 Full Time นะครับ 2 หลังนะ CS LC CLLC เดี๋ยวไปดูประสิทธิภาพของเส้นทางวันนี้กันครับ นี่ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงใกล้ๆสามแยกขอนม่วงแล้วนะครับ เส้นทางก็ซ้ายผาขวาเหวครับ กับ Mitsubishi ตัว All New Pajero Sport ตัวใหม่นะครับ กับโชว์รูมและศูนย์บริการ มิตซูแสงชัยครับ นี่ครับ วันนี้เฮียปุ่น ขับมาด้วยตัวเองเลยนะครับ Big Boss ขับมาด้วยตัวเองเลยนะครับ เส้นทางก็เป็นเส้นทางที่สวยงามนะครับ นี่ครับ มิตซูแสงชัยนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ถึงสามแยก ซ้ายไป บ้านขอนม่วงครับ2 โล นี่นะฮะไปบ้านขอนม่วง เราไปม่อนล้านมาทางนี้ครับ สบายขับแบบ4 full time นะ ของตัวปาเจโร่ 2017 โฉมนะครับ จากมิตซูแสงชัยครับ นี่ครับเราออกจากสามแยกขอนม่วงนะครับเราก็มาตามวายขวานะครับไปตอนนี้ยังเป็นเส้นทางลูกรังครับ นี่ครับ เฮียปุ่นนะครับบิ๊กบอสนะ มิตซูแสงชัยนะวันนี้ก็มาท่องเที่ยว
เที่ยวเที่ยว ท่องเที่ยว สำรวจโดยเฉพาะเลย
สำรวจนะครับให้กับ คาราวานนะครับของ มิตซูแสงชัยนะครับของจังหวัดเชียงใหม่ มากับตัวปาเจโร่นี่ขับสบาย นะลงเขาก็กดปุ่ม ขึ้นเขาก็ไม่ต้องเร่งครับแค่แตะแตะคันเร่ง วันนี้ยังใช้อยู่ที่โหมดนี่ฮะ 4S หรือ 4 Full Time นะมาเรื่อยๆยังไม่จำเป็นต้องไปที่โหมด ล็อกเพลากลางหรือ 4SLC อะไรนะ ทางก็กว้างๆครับในช่วงนี้นะครึ่งอยู่ในประมาณครึ่งทางแรกนะครับสวนกันได้เดี๋ยวจะแคบขึ้นตอนปลายๆนี่ครับ อย่างนี้เขาเรียก ขวาผาซ้ายเหวนะเนี่ยตอนนี้คือขวาหน้าผานะซ้ายก็คือเหวเหวไม่ลึกครับ แต่อย่าตกลงไปนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงนี่ครับ สามแยกนะครับ จะเรียกว่าสามแยกอะไรไม่มีชื่อนะซ้ายนี้ก็คือไปบ้านอาแย3 กิโลเมตรนะครับ เราถึงยอดดอยม่อนล้านแล้วครับ 1.5 กิโลทางนี้ครับ ตรงนี้ก็เป็นด่านนะครับแต่ไม่มีห้องน้ำนะครับห้องน้ำก็ตามธรรมชาตินะครับ
และแล้วก็ถึงยอดดอยม่อนล้านนะครับอำเภอพร้าวนะครับ ก็ฟ้าหลังฝนส่วนมากก็จะงามตานะครับ มีเมฆมีไอฝนมีอะไรต่างๆเนี่ยแดดไม่ร้อนเนี่ยถือว่าบรรยากาศสุดยอดทีเดียว ถ้าเห็นเมฆหมอกไอหมอกแล้วนะฮะเราจะเห็นหมู่บ้านข้างล่างเนี่ย คือหมู่บ้านอบอราซานะครับ แล้วก็บนยอดดอยม่อนล้านเนี่ยก็มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับ มีบ้านพักหลายหลัง นะที่ให้นักท่องเที่ยวนะครับ สามารถที่แบ่งปันให้นักท่องเที่ยวเข้าพักได้ หรือจะกางเต็นท์ก็ได้นะครับ แต่ถ้าในหน้าฝนก็ลำบากนิดนึง ควรจะพักบ้านพักดีกว่านะครับ
ตอนนี้ก็เป็นเส้นทางกำลังจะขึ้น จุดสูงสุด บนดอย ม่อนล้านอำเภอพร้าวนะครับ ดูระยะมองเห็นนะครับนี่ครับ เมฆหมอกก็ เต็มไปหมดเลยครับ ตรงมาเลยครับ อ้าวโชคดีไม้กั้นไม่ปิดนะครับเราขึ้นไปบนยอดดอยเลย แล้วตอนนี้เราก็ถึงนี่ครับ ยอดดอยอูนี่หนาวมากเลยนะครับ ยอดดอยม่อนล้าน1695 เมตรนะครับจากระดับน้ำทะเล
สนับสนุนโดยนิตยสารมอเตอร์เอ็กซ์ฉบับ 5 เส้นทางขับรถยนต์ไปหลวงพระบาง แล้วก็นิตยสารนักเลงรถภาคเหนือ ฉบับขับรถยนต์ข้ามแดนไปปีนังประเทศมาเลเซีย แล้วก็ขับรถยนต์ข้ามประเทศไปเมียนมานะครับ ไปท่าขี้เหล็กไปเมียวดี